โทรโข่งหลักร้อยถามว่าทำอะไรได้มั่งมาดูนี่วัสดุถือว่าใช้ได้ เล็กกระทัดรัดเวลาพกพาไปไหนก็พับแล้วก็ใส่กระเป๋าไปเลยง่ายมากน้ำหนักไม่เยอะเนี่ยดู เดี๋ยวสาธิตลูกเล่นให้ดูอันนี้ on off นะครับเปิดปิดแล้วอันนี้ก็สามารถ record เสียงตัวเองได้เดี๋ยวผมขอ test เสียงให้ดูก่อนขออนุญาต test เสียงหน่อยนะครับขออนุญาต test เสียงหน่อยนะครับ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 ผม โอเคนั่นแหละโอเคเขาอัดคลิปกันอยู่นะครับช่างเขานะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถ record เสียงเราไปได้นะครับอย่างเช่น ปูมาครับปูมาปูหมดเหลือแต่ม้านะครับ มาดู play กันปึ๊บ ปูม้าครับปูม้าปูหมดเหลือแต่ม้านะครับ ประมาณนี้แล้วนี่ก็จะมี music ด้วยอันนี้บ่งบอกเลยว่าโทรโข่งมาจากที่ไหน ประมาณนี้อันนี้ก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยจะเป็นสายชาร์จมาเอาไว้เสียบแบตก็เป็นลิเธียมไอออนโอ้โหแบตแม่งดีจัดให้มาโคตรดีราคา100 กว่าบาทใครชอบกดตะกร้าด้านล่างได้เลยลุย